สวัสดีครับผมพีทนะครับจากช่องตามผมลงทุนคริปโตนะครับวันนี้ก็มาพบกันในหัวข้อวิเคราะห์กราฟทองคำประจำวันวันนี้ก็เป็นวันศุกร์ที่ 21 เมษายนนะครับก็ เป็นวันศุกร์ก่อนสัปดาห์สุดท้ายของสิ้นเดือนเมษายนแล้วนะครับก็แป๊บๆก็จะสิ้นเดือนแล้วนึงนะครับหลังจากที่ราคาทองคำเมื่อวานก็เคลื่อนที่เป็นไปตามกรอบของเมื่อวานที่ให้ไว้ครับเพียงแต่ว่าราคาเนี่ยมันยังไม่ได้ย่อลงมาเลยนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันต่อว่าวันนี้ราคาจะย่อตัวลงต่อตามแผนเดิมไหมหรือว่ามีโอกาสที่จะขึ้นต่อก็ลองมาวิเคราะห์ให้น้ำหนักกันดูนะครับก็ใครที่ชื่นชอบการวิเคราะห์แบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของภาพของ time frame month กันอีกรอบหนึ่งนะครับไปแบบเร็วๆนะครับก็คือ ใน time frame month เนี่ยเราตาม segment นี้อยู่ก็คือท่อนนี้จาก 1804 มาถึง high เนี่ยตอนนี้มองเป็นชุดเดียวกันอยู่นะครับมองเป็นชุดเดียวกันอยู่แต่ตอนนี้ที่ผมบอกว่าตอนนี้ target เดิมเนี่ยก็ยังมองที่เป้าตรงนี้แหละแต่ว่าตอนนี้เริ่มมีราคาเริ่มมีแรงขายแล้ว เริ่มมีแรงขายเพราะว่าจากโซนแนวต้านตรงนี้ที่มันมา test รอบที่1 2แล้วตอนนี้กำลังอาจจะมาชนรอบที่3เนี่ย ยังไม่ผ่านนะครับก็ อาจจะมีการย่อพักตัวแรงๆได้ถ้าไม่ผ่านจริงๆนะครับแต่ตอนนี้ทั้งนั้นเนี่ยเดี๋ยวรอสัญญาณแรงขาย confirm มากกว่านี้ก่อนนะครับ ในส่วนของภาพของ time frame week นะครับเราก็ยังตาม segment เดิมนะเพียงแต่ว่าตอนนี้ สิ่งที่เราเพิ่มเติมในการตามท่อนนี้ก็คือ ถ้าเราสังเกตในส่วนของ segment ก่อนหน้าตรงนี้เรามองว่า segment เนี่ยจาก B นะครับที่ไป C เนี่ย อันนี้เป็น A ใช่ไหม A B C ในขา C เนี่ยมี segment ย่อยคือมี A น้อย นะครับ มี A น้อย แล้วตัวนี้มี B น้อยก็คือตอนนี้ประเด็นอยู่ที่ว่า B สีฟ้าจบเรียงถ้า B สีฟ้าจบอยู่ที่ว่าจะปรับลึกหรือว่าปรับตื้นเนี่ยเพื่อขึ้น C สีฟ้าเพื่อให้จบ C สีฟ้าจะทำให้ C สีชมพูจบในภาพใหญ่ด้วยเพราะฉะนั้น ในภาพระยะสั้นเนี่ยอยู่ที่ว่า B ตรงเนี้ยมันจะย่อลึกหรือว่าย่อตื้นซึ่งถ้าเกิดว่าปิดแบบเนี้ยแรงซื้อก็ยังดูเยอะอยู่นะเพราะว่าราคาลงมาเคลียร์ที่แนวรับด้านล่างแต่ว่ามีแรงซื้อกลับนะครับมีแรงซื้อกลับ แต่ว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายของสัปดาห์ถ้าปิดแบบนี้ได้ก็ไปลุ้นต่อสัปดาห์หน้าได้อาจจะจบตรงนี้ก็ได้นะ B เนี่ยแล้วก็เตรียมขึ้นขา C เลยหรือเปล่า เพราะฉะนั้นทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าจะให้ดีในการ confirm ว่ามีโอกาสเข้าขา C time frame week ควรจะเห็นแท่งเขียวในสัปดาห์ถัดไปเนี่ยจะเป็นการ confirm ว่ามีโอกาสเข้าสู่ cycle ของขา C สูงมากๆอันนี้เป็นการดู ในเรื่องของ logic ของแท่งเทียนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อดีกว่าว่า B ตรงนี้มีโอกาสจบหรือยัง ใน B ตรงนี้มีการแบ่งโครงสร้างย่อยก็จะมี A น้อย B น้อย C น้อยอีก ก็จะมีการตามขา C ของ B ตรงนี้ว่ามีโอกาสจบหรือยังนะครับในภาพของ time frame week นะครับเดี๋ยวเราไปดู time frame 1ชั่วโมงนะครับ ตอนนี้เอาโทษที time frame day ในระดับของ time frame week เนี่ย เราจะเห็นว่ากราฟเนี่ยลงมาเป็นในส่วนของ segment เดียวกันนะครับ segment เดียวกันแต่ว่าก็ยังยก low อยู่ นะครับยังยก low อยู่ ในส่วนของรอบของ Sto เนี่ยส่วนตัวมองว่าคิดว่ามีโอกาสนะที่ถ้าทำอาจจะลงมา oversold ได้นะในรอบของ time frame day แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเดี๋ยวรอดูว่าโครงสร้างด้านในมีโอกาส support ไหม สิ่งที่เราตามนะจากจุดสูงสุดของโครงสร้างชุดนี้นะครับ เรามองว่าตรงนี้นะครับ คือ B สีฟ้าที่ยังไม่จบในภาพใหญ่จำได้ไหมและใน B สีฟ้าเนี่ยจะมีโครงสร้างย่อยคือมี A น้อย B น้อย แล้วก็ C น้อย ตอนนี้อยู่ที่ว่าขา C เนี่ยจะจบหรือยังนะครับ ส่วนตัวเนี่ย bias เคสนี้อยู่ แต่ถ้าถามว่าถ้ามันขึ้นไปเลยได้ไหม ก็ได้นะ แปลว่า B เนี่ย ประเด็นตอนนี้คือ B มันจบหรือยังนะครับ ตอนนี้ถ้าเกิดว่าไอเดียที่ผมให้น้ำหนักก็คือ B ไม่จบ ถ้า B จบแล้วมันอาจจะจบที่โครงสร้างตรงนี้ไปแล้วก็ได้นะครับ ก็คือ B จบตรงนี้เลยนะครับ เปลี่ยนสีเพื่อไม่ให้งงนะ เป็นสีชมพูก่อนแล้วกัน A น้อย B น้อย ไอเดียที่หนึ่งนะครับ ผมเปลี่ยนไล่เป็นสีฟ้าครับก็คือชุดนี้ลงมาเป็นขา A ชุดนี้ดี rebound ขา B เดี๋ยวนะ ตรงนี้ก็คือ segment แรกนะครับ ก็คือชุดนี้ที่ลงมา คือการขึ้นในรูปแบบของขา A ย่อ B แล้วไป C ใช่ไหมท่อนนี้คือขา A ท่อนนี้คือ B นะครับ B ที่จบกรณี B จบตรงนี้นะ แล้วทั้งหมดเนี่ยคือการขึ้นของขา C ก็จะเหลืออีกขาหนึ่งก็อาจจะขึ้นไปได้ คืออาจจะขึ้นเป็นในรูปแบบของขา C อาจจะจบในรูปแบบของ A B C D E ก็ได้นะครับ แต่ผมให้น้ำหนักของเคสนี้น้อยนะครับ เพราะว่าโครงสร้างมันยังดูก้ำกึ่งนะครับก้ำกึ่ง เพราะฉะนั้นเพื่อเรา drop ลดน้อยเนี่ยเดี๋ยวเราดู week อีกรอบหนึ่ง ถ้าดูจาก week เนี่ยโครงสร้างของกราฟเนี่ยเราจะเห็นเลยว่ามันมีแค่ segment เดียวนะครับ segment เดียวก็คือชุดนี้ลงมาหนึ่งขานะครับ ลงมาหนึ่งขา และดีดเป็นหนึ่งขา ลงมาอีกหนึ่งขา ผมก็เลยให้น้ำหนักว่าถ้าจบเนี่ยอาจจะจบตรงนี้ เพราะฉะนั้นถ้า B จบเนี่ยก็อาจจะจบไปที่ low ล่าสุดที่มันทิ้งมานะครับ ล่าสุดที่มันทิ้งมา เพราะฉะนั้นประเด็นตัวนี้อยู่ที่ว่า B จบหรือยัง ถ้า B จบแล้วอาจจะต้องรออย่างที่ผมบอกว่าตอนนี้สัญญาณของ day ของเมื่อวานเป็นสัญญาณที่ดี ถ้าวันนี้ยังประคองและยืนอยู่ได้มีโอกาสที่จะ support ในการจบนะครับ เพราะว่าตรงนี้ก็คือเป็นขา A นะครับเป็น B ที่จบตรงนี้ แล้วตรงนี้กำลังขึ้นขา C ถ้าชุดนี้นะครับย่อลงมานะครับผมเอาเลยเอาเกณฑ์ก็คือว่าชุดนี้ย่อลงมานะครับอยู่ในเกณฑ์ 38.2 ถึง 50% วัดทั้งชุดนี้นะครับ ก็คือ 1,990 เหรียญ 11995 เนี่ยไม่หลุดเนี่ยมีโอกาสที่จะเป็นขา B ที่จบตรงนี้แล้วมีโอกาสที่เตรียมขึ้นขา C แต่ถ้าหลุดต่ำกว่า 1985 เนี่ยแปลว่าขา B ชุดนี้อาจจะไม่จบ ผมเอาตัวนี้เป็นเกณฑ์ก่อนแล้วกัน เพราะฉะนั้นสิ่งต้องมาตามต่อก็คือถ้า B ชุดนี้ยังไม่จบ มีโอกาสลงมาตรงไหน อันนี้เป็นข้อควรระวังนะครับ B ไม่จบก็คือตัวนี้เป็น B น้อย นะครับ ตรงนี้ลงมาเป็นขา C ตรงนี้คือขา A นะครับ ในชุดสีฟ้าก็คือเป็น A น้อย B น้อย ถ้ายังไม่จบก็อาจจะลงอีกขาหนึ่งหรืออาจจะเป็น impulse ก็ขึ้นขา C อ่ะภาพเป็นประมาณนี้ นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูท่อนนี้กันนะครับ กับชุดที่ rebound เนี่ยมีโอกาสจบหรือยัง ใน time frame 4 ชั่วโมงครับ ตอนเนี้ยมันยังก้ำกึ่งอยู่นะว่าชุดเนี้ยมันจะ ขึ้นมาแล้วก็ย่อแล้วก็ rebound ขาหนึ่งแล้วค่อยจบแล้วค่อยลง หรือว่าชุดเนี้ยมันอาจจะจบไปตรงนี้แล้วแล้วก็ลงต่อได้เลยอ่ะตอนนี้มันยังก้ำกึ่งอยู่เพราะฉะนั้นวัดที่แรงขายชุดนี้แหละ พอเรา drop มาดู time frame day เนี่ย ตอนนี้ราคาเริ่มย่อตามแผนเมื่อวานอยู่นะ พอเรา drop มาดู time frame day เนี่ย drop มาดู4ชั่วโมงนะครับ ชุดที่ย่อลงมาชุดเนี้ย ที่เราบอกว่าตรงนี้คือ ถ้าตรงนี้คือขา B ที่จบเพื่อลงขา C ที่ยังไม่จบในภาพของ B ใหญ่เนี่ย ตรงนี้จะเป็นคลื่น1ก็ได้ แล้วตรงนี้จะเป็นคลื่น2แล้วระวังนับการลงของคลื่น3หรือว่าตัวนี้จะเป็นแค่ขา A อาจจะมี B แล้วก็อาจจะมี C เพื่อจบ2แล้วค่อยลงคลื่น3ก็ได้ เพราะฉะนั้นอาจจะอยู่ในโครงสร้างของการ sideway ไปด้วยในตัวนะ เพราะฉะนั้นระวังนะ ถ้าเกิดว่าลงเนี่ยก็ลงได้แรงนะชุดเนี้ยถ้าลงนะ เพราะฉะนั้นใครที่จะ buy เนี่ยอาจจะต้องมีการวาง stop loss ดีๆหรืออาจจะมีรอการกลับตัวให้ชัดเจนก่อนนะมีโอกาสที่ราคาจะพักตัวแรงได้ทุกเมื่อนะครับ ผมก็เลยมองว่าถ้าเกิดเพราะฉะนั้น ถ้าเอาชุดนี้เป็นเกณฑ์ก่อนว่ามันตอนนี้ยังมองไม่ออกหรอกว่ามันจบหรือยัง ถ้ามันยังไม่จบเนี่ย มันอาจจะมีการดีดขึ้นไปชุดหนึ่งก็ได้ คืออาจจะเป็นย่อ ถ้าเกิดว่ามันจะขึ้นต่อนะ ก็คือไปเลย เพราะฉะนั้นตรงเนี้ย อาจจะได้เล่นรอบเด้งสั้นๆก่อนนะหรือว่ามันจะเด้งเพื่อทดสอบ high เดิม แล้วไปเป็นการขึ้นของ new cycle หรือว่าเด้งเพื่อลงต่อ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นที่ผมบอกว่าต้องระมัดระวังด้วย ระมัดระวังแรงขายด้วยนะครับ ที่ถ้าเกิดว่าตรงนี้มันเป็นการจบของคลื่น2แล้วมันเตรียมลงคลื่น3เนี่ย ถ้าเกิดว่าไม่มีการคุม stop loss อาจจะโดนแรงขายหนักๆได้ นะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นแค่ B แล้วมันอาจจะมีขา C อันนี้โอเค เราอาจจะเล่นแล้วออกของได้นะครับ อาจจะไม่ได้ติดดอยขา buy มาก เพราะฉะนั้น ในระยะกลางเนี่ยผมมองว่าหน้า sell ยังได้เปรียบครับ ระยะสั้นเนี่ยอาจจะยังลุ้น buy ได้ยกเว้นว่าโอเคเดี๋ยวรอการกลับตัวที่ชัดเจนใน pattern ที่มันชัดเจนกว่านี้เนี่ยอาจจะหาจังหวะในการเล่นหน้า buy กัน นะครับ ตอนเนี้ย โอเค ถ้าเกิดว่าใครจะเล่นหน้า buy สั้นๆ ผมก็มองว่าถ้าชุดนี้ย่อลงมานะไม่หลุดโซนแนวรับชุดนี้ก่อนก็คือ 1995 1990เนี่ยโซนเนี้ยนะครับกรอบเนี้ยมีโอกาสนะที่ราคาทองคำอาจจะเด้งอีกขาหนึ่งได้ ก็คืออาจจะเป็นนอนชุดที่ 2 ได้เพราะมองว่าชุดนี้อาจจะขึ้นมาเป็นขา A B C แล้วตรงนี้อาจจะเป็นขา X ได้นะครับ จะเป็น X ที่ดีได้ต้องมีการกลับตัวอย่างน้อยๆของ time frame 4ชั่วโมงอาจจะปิดเป็นแท่งเขียว เพื่อเป็นสัญญาณที่ดีในการขึ้นขา A B C ชุดหนึ่งแต่ถ้าเกิดว่าปิดเขียวไม่ได้ระวัง อาจจะเป็นการเด้งเพื่อลงต่อหรืออาจจะเป็นการกลับตัวในทิศทางขาลงนะครับยิ่งถ้าเกิดว่าปรับต่ำกว่า1985เนี่ยมีโอกาสนะที่ช่วงนี้อาจจะเป็นการเด้งเพื่อลงต่อไปหาโซนด้านล่างนะครับมีโอกาสที่น้ำหนักของเคสที่เราให้ว่าเป็นคลื่น2เพื่อลงคลื่น3เนี่ยจะมีมากขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้จะเป็นแนวรับค่อนข้างสำคัญนะครับจะเด้งก็ได้ไม่เด้งก็ได้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรา drop ไปดู1ชั่วโมงนะครับเพื่อไปดูแนวรับระยะสั้นของชุดนี้ เรา drop ไปดู1ชั่วโมงเนี่ยจะเห็นว่าโครงสร้างของชุดเนี้ย ถ้าลงมาเนี่ยตัวนี้อาจจะมองเป็นเทรนก็คือ มี1ขา2ขาแล้วอาจจะเป็นขาที่3หรือเปล่าแต่ระวังนะว่าชุดนี้อาจจะเป็น impulse หรือว่า non ก็ได้นะ เดี๋ยวขอดู4ชั่วโมงรอบหนึ่ง โอเค ชุดนี้ ถ้าชุดนี้ลงมาเป็น non ก็อาจจะเหลืออีกขาหนึ่งนะครับตอนนี้มันก้ำกึ่งอยู่นะว่าจะเป็น non หรือเปล่าโอเค target ในการลงของชุดนี้นะครับถ้าโอกาสที่จะเด้งได้เนี่ยจะอยู่ในโซนของ x พอดีนะ1994 1997นะถ้าลงมาไม่หลุดมีจุดกลับตัวมีโอกาสเป็น x ที่ดีได้เพื่อเล่นขา A แต่ถ้าหลุดต่ำกว่านี้นะครับมา189 1986 หรือ 1981 ระวังอาจจะเป็นการเด้งเพื่อลงต่อนะครับหรืออาจจะเป็นการฟอร์มตัวเพื่อขึ้นในภาพใหญ่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยต้องไปวัดตัวนั้นอีกทีหนึงเพราะฉะนั้นชุดเนี้ย ในระยะสั้นเนี่ยถ้าเราจะหลักเล่นสั้นๆเนี่ยเดี๋ยวรอดูตรงนี้ว่าเราจะหาจังหวะเล่นหน้า buy หรือเปล่าแต่ว่าส่วนตัวเนี่ย คิดว่าถ้าจะเล่นตรงเนี้ยอาจจะมีความเสี่ยงก็เลยอาจจะรอเล่นดักสวนสั้นๆ scalping ก็คือรอราคาลงมาที่โซนนี้เลยก็คือถ้าราคานะครับลงมาแนวรับ 1968 นะครับ1968 1976อาจจะหาจังหวะเล่นหน้า buy สั้นๆนะครับเพื่อรอดูก่อนว่ามันกลับตัวได้ไหมนะครับกลับตัวได้ไหมแต่ถ้ากลับตัวไม่ได้ก็อาจจะต้องเพ่นก่อนแต่ระวังนะราคาสามารถลงมาหาโซนด้านล่างได้เลยนะเป็นแนวรับ ที่ราคาก็สามารถลงมาได้ถ้าเกิดว่าชุดนี้เป็นขึ้น3นะ1956 1942เนี่ยเป็นราคาที่ ราคามีโอกาสลงมาทดสอบได้เพราะฉะนั้นใครที่จะเล่นหน้า buy เนี่ย ถ้าจะรอแบบ play safe หน่อยอาจจะรอดูโซนนี้นะครับแต่โซนนี้ก็มีโอกาสที่จะเล่นรอบเด้งได้อยู่นะครับแต่อย่างที่ผมบอกว่าถ้าชุดนี้ไม่หลุดก็คือลุ้นเป็น non ชุดที่2ก็คือเป็น A B C X A B C อีกชุดหนึ่งเพื่อไปหา target โซนด้านบนได้ นะครับหรือตรงนี้อาจจะเป็นแค่ A B C D E อีกขาหนึ่งแล้วก็ลงแรงๆก็ได้หมดนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็ระมัดระวังด้วยนะครับผมมองว่ามีโอกาสที่จะเด้งได้อยู่นะประมาณ19เมื่อกี้1997 1995ถ้าผมจำไม่ผิดนะแล้วก็อีกโซนหนึ่ง ก็คือโซนแนวภาพระยะกลางนะครับแล้วก็แต่ผมมารอดูตรงนี้ก็ได้ครับเป็นโซนที่ถ้าเกิดว่าตรงนี้หลุดลงมาเนี่ยตรงนี้อาจจะมีโอกาสลุ้นเด้งได้แต่ก็คือจะเสียทรงขาขึ้นอาจจะเป็นการเด้งเพื่อลงต่อ นะครับประมาณนี้ส่วนหน้า sell หรือว่าหน้า short เนี่ยจะรอดูที่โซนนี้นะครับถ้าเกิดว่าใครไม่มีของแล้วเนี่ย2015ถึง2019นะครับเป็น target แต่ระวังนะถ้า break high ได้เนี่ยอาจจะไปได้ถึงนู่นเลยครับ2025ถึง2032เป็น target ที่ราคามีโอกาสกลับตัวลงค่อนข้างสูงนะครับแต่ว่า2015กับ2019จะเป็นการแค่ ย่อสั้นๆเพื่อไปต่อก็ได้นะครับแล้วก็แนวต้านแข็งเลยก็คือ2039อ่ะมองประมาณนี้ก่อนสำหรับตัวทองคำก็หวังว่าจะเป็นไอเดียในการเทรดที่เป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะใครที่ชื่นชอบ การวิเคราะห์แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเป็นกำลังใจกันด้วย ส่วนใครที่อยากจะเปิดบัญชี หรือว่าอยากจะเข้าอยู่ในกลุ่มนะครับกดคำว่าแสดงเพิ่มเติมด้านล่างนะครับ จะมีเนื้อหาเพิ่มขึ้นมานะครับ สามารถเลื่อนลงมาที่ด้านล่างนะกดคำว่าในส่วนของตัวไลน์กลุ่มพูดคุยแผนตรงนี้ได้เลยทักแชทเข้ามาสอบถาม เรามีการอัปเดตแผนของคริปโตทองคำให้ตลอดนะครับทั้งวันนะครับใครที่สนใจอยากจะเข้ามาตัวนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายนะลองทักเข้ามาได้ นะครับ ในส่วนของช่องทาง TikTok เนี่ยผมจะขึ้นตัว LINE แอดไว้ให้ก็ลองทักเข้ามาได้นะครับ ประมาณนี้สำหรับวันนี้ก็ขอให้พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านโชคดีมีกำไรในการเทรดสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านมาก สวัสดีครับ